ไปพักพุ่นน่ะ แมงไม้มันลงแหม
อืม
มันลงบัดนี้ไปกวาด ไปกวาดก็บ่หนีแหม
บ่
โอ้กูสินอนจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะว่า บัดนี้กวาดเรียบร้อยแล้วถู ถูศาลา
อืม
ถูเรียบร้อยแล้วมดก็ยังเต็มอยู่ ห่วยมันสิเก่งแท้มดนี่ว่ะ กูก็ต้องเก่งกว่ามดนะว่ะกูอยู่นำหลวงปู่ไปแฮงแล้วว่ะ กูมาบวชเพื่อกูเข้าสู่สวรรค์นิพพานกูบ่ได้ยึดมั่นถือมั่นนะว่ะ เอ้ามึงว่ามึงเก่งมึงกินกูโลดมึงกัดกูโลดว่ะกูสินอนว่ะ กูเชื่อแล้วก็นอนทันที
อิหยังนะ
กัดหัวกัดตีนสิเข้าฮ้อนหำพุ่นล่ะปิดไว้เอ้ากัดกูโลดกินกูโลดจังได๋กูก็มาบวชกูก็ตายแล้ววะ สิเป็นหยังก็เป็นวะว่าสิแล้ว บัดนี้ก็ นอน
จักปันแล้วเนี่ยอาจารย์
นอน 3 ทุ่มปั้นเดียว นอน3 ทุ่ม
เอาก็คือเคลียร์ไว้ก่อน
จะเคลียร์ตัวมันเป็นก้อนเลยเขาก็ต้องเคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้น
เอาหัวเรื่องหมดต่อ
บัดนี้ก็ ข้าวเดียวกัดตีน ข้าวเดียวกัดหูข้าวเดียวกัดหัวเอ๊ะกูสินอนนำมันได้บ่เนาะบัดนี้นอน ข้าวเดียวกัดขา ก็เอาอันผ้าสบงนี่แหล้วหัดหำไว้ บ่ให้มันกัดหำ เอ้ามึงสิเป็นหยังก็สร้างกูสินอนมึงมายุ่งเรื่องกูมึงว่ากูตายกินกูโลดกัดกินกูโลดว่ะมึงเก่งกว่ากูหลายว่ะ มึงว่ามึงเก่งแค่ไหนวะกัดกินกูโลดว่ะ กูจังได๋กูก็มาสละตายบ่แฮงเลยว่ะมาบวช เมื่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งตี 2หมดบ่มีจักตัว วัดอา